อ่ะ มาค่ะ สวัสดีค่ะ สบายดี FC ทางช่องคือเก่านะคะ ของวันที่ 9 เมษายน 2568 วันพุธวันนี้เนาะ แม่เพ็ญก็ได้ทักทายกับ FC ทางช่องไปแล้ว คลิปหนึ่งคลิปแรกไปแล้วนะคะ ลาวคักๆ ของสี่เซียน และแอดอ้อยพารวยพ่อเกรียงนะคะ ส่วนคลิปนี้แม่เพ็ญมาทักทายสบายดีกับ FC ทางช่อง เพื่อที่จะมานำเสนอแนวทางฮานอยรวมของสี่เซียนวันที่ 9 วันนี้นะคะ ก็มีของสี่เซียน แอดอ้อยพารวย และพ่อเกรียงเหมือนเดิมนะคะ ก็ฝาก FC ทางช่องกดไลค์กดแชร์ให้แม่เพ็ญด้วยนะคะ บ่ว่าจะเป็นแนวทางลาว หรือว่าฮานอยรัฐบาลไทยที่แม่เพ็ญได้ลงคลิป เอามานำเสนอให้กับ FC ทางช่องเนาะ ก็ให้เป็นแนวทางนะคะ ทุกๆ อย่าง ทุกๆ ตัวเลขมีเข้ามีหลุดนะคะ FC เนาะ พิจารณาก่อนเสี่ยงซื้อนะคะ อ่ะ วันนี้แม่เพ็ญจะให้ FC ทางช่องมาเบิ่งผลฮานอยเมื่อวานนี้กันก่อนนะคะ เมื่อวานนี้เนาะ ผลฮานอยพิเศษบนออก 442 ล่างออก 30 ส่วนฮานอยปกติบนออก 584 ล่างออก 60 และฮานอย VIP บนออก 900 ล่างออก 56 นะคะ ส่วนของแอดอ้อยพารวยเมื่อวานนี้ ผลงานฮานอย ทำผลงานจับคู่ออกมาได้หนึ่งฮานอยก็คือเข้าที่ 24 เลขออก 42 บนของนอยพิเศษนะคะ เข้าชุดเน้นเนาะ เมื่ออันเข้าชุดเน้น เข้าฮานอยพิเศษเมื่อวาน เมื่อก่อนก็เข้าฮานอยพิเศษก่อนเลยเนาะ เมื่อวานนี้ก็เข้าฮานอยพิเศษเลย นอยแรก 42 บนเนาะของนอยพิเศษ ส่วนชุดวินก็มาเพิ่มเติมก็คือ 30 นี่ค่ะ ผู้ใดเล่นชุดวินจะได้บนล่างของนอยพิเศษนะคะเนาะ ส่วนตัววิ่งตัวรูดมาทั้งสองตัวเด้อค่ะเนาะ เมื่อวานนี้ ของพ่อเกรียงวิ่งรูด 3 4 5 มาทั้งสามตัวนะคะ เมื่อวานนี้จับคู่ชุดเน้นเข้าที่ 48 เลขออก 84 บนของนอยปกติ แล้วก็ชุดรองเข้าที่ 30 ตรงๆ ล่างของนอยพิเศษนั่นเองเนาะ พ่อเกรียงก็จับคู่ออกมาได้สองฮานอยเนาะ ส่วนของเซียนโคราชเมื่อวานนี้วิ่งรูดเด่น 8 รอง 9 8 มานะคะ แต่ว่าจับคู่ให้บ่เข้าเนาะ ส่วนของเซียนอุดรวิ่งลูด 3 กับ 4 มาทั้ง 2 ตัวเนาะ 3 ก็มา 4 ก็มาก็จับคู่เข้าที่ 48 เลขออก 84 บนของนอยพี่นอยปกตินะคะ FC ของเซียนอุดรทำผลงานออกมาได้ 1 ฮานอยเนาะ ส่วนของเซียนเชียงใหม่วิ่งลูดเด่น 0 รอง 1 ตัววิ่งตัวลูดมาที่ 0 0 มาทั้ง 3 ฮานอยเลยเนาะค่ะ แต่ว่าจับคู่ให้เข้า 1 ฮานอยก็คือ 03 เลขออก 30 ล่างของนอยพิเศษนั่นเองค่ะ 0 มาทั้ง 3 ฮานอยเลยนะคะ ตัวเด่น ส่วนของพี่พหัสเมื่อวานนี้วิ่งลูดเด่น 2 รอง 4 ตัววิ่งตัวลูดกอดคอกันมาฮานอยแรกเลยเนาะ 42 บนของนอยพิเศษค่ะมาด้วยกันเลยเนาะค่ะ FC ส่วนตัวจับคู่เข้าที่48 เนาะเลขออก 84 บนของนอยปกติเข้า 1 ฮานอยเนาะค่ะ มาได้ผลงานของเมื่อวานนี้แล้วมาเอาตัวเลขวันที่ 9 กันต่อเลยค่ะ มาเจ้าแรกวันนี้ฮานอยรวมของเซียนโคราช วิ่งลูดบนล่างเด่นที่ 6 รอง 3 จับคู่ให้ชุดเน้นมี 61 65 67 ชุดรอง 31 35 แล้วก็ 37 นั่นเองค่ะเนาะ ส่วนเมื่อวานค่ะของเซียนโคราชวิ่งลูดเด่น 8 รอง 9 นะคะ 8 มา 1 ฮานอยเนาะนอยปกติ แต่ว่าจับคู่ให้บ่เข้า ส่วนวันนี้วิ่งลูดเด่น 6 รอง 3 จับคู่ชุดเน้นให้ 61 65 67 แล้วก็ชุดรอง 31 35 และ 37 นั่นเองค่ะ มาต่อที่ของเซียนอุดร สำหรับแนวทางฮานอย รวมของเซียนอุดรวันนี้วิ่งลูดเด่นที่ 0บ่ได้เด่นเนาะลืมไปค่ะ ให้มา 0 กับ 1 จับคู่ให้มี 02 03 12 13 ค่ะ ส่วนเมื่อวานค่ะของเซียนอุดรก็ให้มา วิ่งลูด 3 กับ 4 3 มา 4 มาจับคู่ให้เข้า 1 ฮานอยนะคะ ให้มา 48 เลขออก 84 บนของนอยปกติ เนาะเข้า 1 ฮานอยค่ะของเซียนอุดร ส่วนวันนี้เซียนอุดรก็ให้มาแล้ววิ่งลูด 0 กับ 1 จับคู่ให้มี 4 คู่เหมือนเดิมเนาะ 02 03 12 13 นั่นเองค่ะ แคปหน้าจอก่อนนะคะ ได้กันแล้วแม่เพ็ญจะพาไปต่อค่ะ เข้ามาต่อเอาฮานอยรวมของเซียนเชียงใหม่กันค่ะ สำหรับของเซียนเชียงใหม่วันนี้ฮานอยรวมวิ่งรูดเด่น 8 รอง 9 นะคะ จับคู่ชุดเน้นให้มี 81 82 83 84 ชุดรอง 91 92 93 และ 94 ค่ะ ส่วนเมื่อวานเนาะของเซียนเชียงใหม่ทำผลงานจับคู่เข้า 1 ฮานอยนะคะ ให้มา 03 เลขออก 30 ล่างของนอยพิเศษ 1 ฮานอยเนาะส่วนตัววิ่งตัวรูดมาทั้ง 3 ฮานอยเลยตัวเน้นเนาะมาฮานอยปกติ VIP และปกติ พิเศษปกติ VIP นะคะเมื่อวานนี้เนาะ ส่วนวันนี้เซียนเชียงใหม่วิ่งรูดเด่น 8 รอง 9 จับคู่ชุดเน้นมี 81 82 83 แล้วก็ 84 ชุดรองมี 91 92 93 และ 94 ค่ะ มาต่อที่ของพี่พหัสนะคะสำหรับแนวทางฮานอยรวมของพี่พหัสวันนี้ ให้วิ่งรูดเด่น 4 รอง 1 นะคะ เด่น 4 รอง 1 จับคู่ให้มีชุดเน้นมี 40 43 49 แล้วก็ชุดรอง 10 13 และ 19 นะคะ ส่วนแนวทางเมื่อวานนี้นะคะ ของพี่พหัสก็ทำผลงานจับคู่เข้า 2 ฮานอยเนาะ จับคู่ให้เข้า 1 ฮานอยนะคะ ก็คือ 48 เลขออก 84 บนของนอยปกติ เนาะส่วน ตัววิ่งตัวรูดนะคะ ส่วนตัววิ่งตัวรูดมา ด้วยกันเนาะค่ะ ก็คือ 42 บนของนอยพิเศษนั่นเองค่ะเนาะ วันนี้ก็เลยให้มาใหม่วิ่งรูดเด่น 4 รอง 1 นะคะ เมื่อวานนี้ 4 เป็นตัวรองวันนี้ 4 เป็นตัวเด่นเนาะ จับคู่ชุดเน้น 40 43 49 ชุดรอง 10 13 และ 19 ค่ะ เมื่อกี้ไฟดับนะคะ FC เป็นอีหยังบ่ฮู้เนาะฝนตกอ้อม แถวบ้านบาก บ้านบากบ่ตกนะคะเมื่อวาน <laughs> งึดหลายเนาะมื้อใดก็มื้อนั้น ฝนตกอ้อมอยู่อยู่นี่บ่ตกจักเที่ยนะคะ อ่ะเฮงๆรวยๆปังๆค่ะ แคปหน้าจอเอาได้หรือยังคะ ไปต่อนะคะ FC มาต่อที่ลาวพัฒนาของพ่อเกรียงนะคะ วิ่งรูดบนล่างวันนี้ให้มาเด่นที่ 6 8 9 นะคะ เอา อ๋อ แม่นแล้วค่ะ ฮานอยของพ่อเกรียงวันนี้เนาะ ให้วิ่งรูดเด่นที่ 6 8 9 ชุดเน้นให้มี 68 69 78 79 90 81 ชุดรอง 75 56 05 แล้วก็ 77 นะคะ ส่วนเมื่อวานของพ่อเกรียงเข้านะคะฮานอยวิ่งรูดเด่น 3 ตัวก็มาทั้ง 3 ตัว ส่วนชุดเน้นก็จะมา 2 ฮานอยเนาะ ก็คือชุดรองมา 30 ล่างของนอยพิเศษเข้าตรงๆ และชุดเน้นเข้าที่ 48 เลขออก 84 บนของนอยปกตินะคะ วันนี้พ่อก็ให้มาใหม่วิ่งรูดเด่นที่ 6 8 9 ชุดเน้น 2 ตัวมี 68 69 78 79 90 81 ชุดรองมี 75 56 05 และ 77 นะคะ อ่ะ เรามาต่อที่ของแอดอ้อยพารวย สำหรับของแอดอ้อยพารวยวันนี้วิ่งรูดให้มาเด่นที่ 3 รอง 8 ชุดวินมี 0 4 6 3 2 8 เนาะ ส่วนตัวจับคู่มี 30 34 35 36 82 83 85 87 เน้นให้ 30 34 35 แล้วก็ 83 85 ชุด 3 ตัวบนมี 4 3 0 8 4 4 8 5 4 8 7 แล้วก็ 385 นะคะ ส่วนงวดวันที่ 8 ที่ผ่านมา ให้มาเมื่อวานนี้เนาะ ชุดวิน ถ้าผู้ใดเล่นชุดวินจะได้บนล่างนอยพิเศษเนาะ ส่วนตัววิ่งตัวรูดมา 1 มา 2 ตัว มาทั้งตัวเด่นและตัวรอง จับคู่เข้าชุดเน้นที่ 24 เลขออก 42 บนของนอยพิเศษนั่นเองเนาะ ส่วนวันนี้วิ่งรูดเด่น 3 รอง 8 ชุดวินมี 0 4 6 3 2 8 จับคู่ 30 34 35 36 82 83 85 และ 87 เน้นที่ 30 34 35 83 กับ 85 ชุด 3 ตัวบน 430 485 487 แล้วก็ 385 นั่นเองค่ะ อ่ะ แคปหน้าจอค่ะ คลิปนี้ก็ได้แนวทางมาหกสำนักให้ FC ทางช่องแล้วเนาะ เดี๋ยวคลิปต่อไปแม่เพ็ญจะตามของสำนักอื่นๆ เนาะ มาฝากมาต้อน FC ทางช่อง น่าจะเป็นฮานอยก่อนเนาะค่ะ เพราะว่าฮานอยออกก่อนเนาะ จะสรุปโค้งสุดท้ายของฮานอยอีกหกสำนัก แล้วก็สรุปลาวพัฒนาให้อีกเทื่อหนึ่งเลยค่ะเนาะ FC ฝากกดไลค์กดแชร์ให้แม่เพ็ญทุกๆ คลิปด้วยเนาะ เป็นกำลังใจให้กันและกันนะคะ FC อ่ะ อย่าลืมค่ะ ผู้ใดที่เข้ามาใหม่ยังไม่มีร้านส้มตำแซ่บๆ นัวๆ ไว้สั่งซื้อกันนะคะ ให้จิ้มไปที่ลิงก์ใต้คลิปเลยค่ะ สั่งซื้อได้ทุกเมื่อทุกเวลานะคะ จิ้มไปที่ลิงก์ใต้คลิปเนาะ จะสั่งตำไทย ตำลาว ตำมั่ว ตำซั่ว สั่งได้ทุกตำเลยนะคะ FC ในลิงก์ใต้คลิปได้ทุกเมื่อทุกเวลานะคะ ฝากด้วยค่ะเนาะ แซ่บแซ่บนัวนัวค่ะ FC อ่ะ กินแล้วก็เต็มอิ่มนะคะ ฝากด้วยค่ะ คลิปนี้แม่เพ็ญก็ขอให้ทุกคนโชคหมานร่ำรวยเงินทอง อย่าเจ็บอย่าจน เฮงๆ ปังๆ นะคะ สวัสดีค่ะ